สวัสดีทุกคนนี่คือ Challenge Pancake วันนี้อินิดและเวนส์เดย์ต้องเข้าร่วมการแข่งขันครั้งใหม่ ใครจะวาดได้ดีที่สุด และครูจะให้รางวัลกับคนนั้น ไปกันเลยต้องสนุกมากแน่นอน สาวๆทุกคนจะพยายามเพื่อรางวัลที่ได้ มี Pop It ตุ๊กตาบาร์บี้และของขวัญอื่นๆ มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น ต้องวาดแพนเค้กให้ดีกว่าเพื่อน ลุยเลยสาวๆ และในตอนสุดท้ายครูจะประเมินผลงานเลือกผู้ชนะและมอบรางวัลให้กับคนนั้น ตั้งใจเข้านะทุกคนขอให้โชคดี สวัสดีทุกคนมารู้จักกับชาลี และเขากำลังมองหาเจ้าของคนใหม่ ใครวาดได้ที่สุดก็รับไปเลยอ๋อน่ารักจัง ทุกคนพร้อมไหมงั้นก็มาจับเวลา
Uh-huh.
เยี่ยมมาก อีนิดมัวแต่เพ้อฝันจนลืมไปว่าต้องวาดรูป ยิ่งทำให้ฉันชนะได้ง่ายขึ้น ขั้นแรกฉันจะวาดโครงสีดำ แบบนี้แหละ เรียบร้อย และจากนั้นก็ระบายสีสุนัขด้วยแป้งสีขาว และก็เพิ่มเขี้ยวที่แหลมคม และรอยยิ้มของนักล่า เพราะฉันชอบสุนัขล่าเนื้อ โอ้ใช่หมาของฉันต้องกลายเป็นที่หวาดกลัวของเพื่อนบ้าน และเมื่อฉันเป็นเจ้าของมัน โอ้มัวคิดอะไรอยู่เนี่ย นี่อินิดเป็นยังไงบ้าง เอออะไรเหรอ เออใช่จริงด้วยต้องวาดรูป ดีที่สุดเริ่มจากสีดำ ฉันจะวาดหน้าตาน่ารักน่ารักมีดวงตา รอยยิ้มที่ใจดี แล้วก็อุ้งเท้า ฮะ หวังว่าครูจะชอบหมาของฉันนะ เพราะมันร่าเริงแล้วก็มีความสุขเหมือนกับฉันเลย เอาล่ะ โอ้
Be careful.
ทำให้เสร็จหมดเวลาแล้ว
Uh-huh.
ได้ค่ะ แพนเค้กของฉันพร้อมแล้ว ฮะยังไงแทนแทนโอ้ทำได้ดีมากอีนิด แล้วของเวนส์เดย์ล่ะ ไหนดูซิ นั่งก่อนดีกว่านะคะ จะได้ไม่ล้มเพราะความตกใจเมื่อได้เห็นชาลีของฉัน มันจะกลายเป็นตำนานที่น่ากลัวที่สุดของเมืองเรา แม่เจ้าน่ากลัวจังเลย ครูจะไม่ยอมให้มันเห็นสิ่งนั้น น่าเสียดายจัง ขอโทษนะจ๊ะแต่รอบนี้อีนิดเป็นผู้ชนะอ๋อดีใจจังเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะชาลี ฉันชื่ออีนิด มาเป็นเพื่อนกันเถอะ น่ารัก ใช่แล้วขนนุ่มมากๆ เด็กดีจังเลย ขอเกาหลังหูหน่อยนะ ใช่แล้วมาร็อกกันเลย โอ้เกือบลืมเรื่อง challenge ไป ใครชอบร้องเพลงและเล่นกีตาร์บ้าง ครูมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย โอ้เจ๋งมาก ใช่ มาสู้เพื่อรางวัลนี้กันเถอะ ขั้นแรกฉันจะวาดไมโครโฟน นี่ไง จากนั้นค่อยๆวาดส่วนอื่น ความหลงใหลของฉันก็คือกีตาร์ ฉันอยากได้รางวัลนี้จริงๆนะ เพื่อจะได้แสดงในคอนเสิร์ตของโรงเรียน คอจะเป็นสีเหลือง และตัวกีตาร์จะเป็นสีดำ ไมค์ของฉันมีสีขาว เพื่อดึงดูดความสนใจ ฉันนี่เก่งจริงๆ กีตาร์พร้อมแล้ว เย้ อ๋อเจ๋งจัง แพนเค้กสุกแล้วแค่ต้องกลับด้าน เท่านี้ก็เสร็จแล้วล่ะ โอ้น่าเสียดายเราหมดเวลาแล้ว เวนส์เดย์เธอพร้อมไหม เป็นไงคะงานของเรา โอ้สาวๆพวกเธอเก่งมากๆเลยครูเห็นถึงความตั้งใจของพวกเธอเพราะงั้นทั้งคู่ได้รางวัลไป เวนส์เดย์ได้กีตาร์อินได้ไมโครโฟน ขอบคุณมากค่ะ ใช่ใช่ใช่ มาแสดงคู่กันไหมล่ะ เป็นความคิดที่ดีมากมาตั้งวงกันเถอะ เยี่ยมมากเราจะสร้างความฮือฮาในคอนเสิร์ตของโรงเรียน ใช่แล้วมาปาร์ตี้กันเลยทุกคนมาเต้นกัน และนี่คือรางวัลใหม่ของพวกเธอใครวาดได้ดีที่สุดก็รับบาร์บี้รถยนต์และบ้านหลังใหญ่ อ๋อนี่คือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาตลอดแต่ฉันไม่อะ เริ่มได้เธอมีเวลา3 นาที ฉันจะไม่วาดบาร์บี้อ่านหนังสือเวทมนต์ดีกว่า เวนส์เดย์โอเคก็ตามใจ งั้นรางวัลจะเป็นของฉันก่อนอื่นฉันจะวาดบาร์บี้ เธอเป็นคนสวย มีผมยาวสลวยและก็ใส่ชุดสีแดง อ๋อ ใช่น่ารักจัง และชุดก็สดใสด้วย เรียบร้อย หวัดดีติงแกต้องการอะไรอ่ะอย่ามาพูดเลย ถ้าอยากได้ก็ไปวาดเองฉันยุ่งอยู่ อย่ามารบกวน ฉันเจอสูตรน้ำยาแล้ว ส่วนผสมไม่ธรรมดาแต่ว่าเรามีหางมังกรไหมนะ หมดเวลาแล้วใครก่อน มาเริ่มที่ฉันค่ะ ดูสิคะ มาดูมาดู ฮะบาร์บี้ของฉันเป็นไงคะ นั่นมันแค่2 คะแนนได้ยังไงกัน ก็มันออกมาไม่ดีนี่เวนส์เดย์เธอเป็นคนต่อไป ไม่อยากจะเชื่อเลยบาร์บี้แบบนี้ดีกว่าเยอะผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ อะไรแต่ฉันไม่ได้วาดอะไรเลยนะคะ ติงเป็นคนทำดูเหมือนมันจะชอบบาร์บี้มากๆและอยากเลี้ยงน้ำชาเธอด้วย แกคือสุภาพบุรุษตัวจริง วิเศษไปเลย น่ารักมาก สาวๆ พร้อมกันไหม เรามีแบบทดสอบใหม่ ใครวาด Pop It ได้ดีที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ ฉันรัก Pop It เพราะว่ามันมีสีรุ้งและก็สวยมากๆ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วในการวาด Pop It เจ๋งๆ ขั้นแรกก็สร้างรูปหัวใจ และก็แบ่งออกเป็นส่วนๆแบบนี้ จากนั้นใช้แป้งหลากสี ระบายในหัวใจเป็นสีของสายรุ้ง7สีเลยนะ มีสีแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินคราม แล้วก็สีม่วงด้วย ครบแล้ว ทีนี้ก็เพิ่มลูกกวาดสุดโปรดของฉัน Skittles มันทั้งกลมและก็หนา และเพิ่มมิติให้กับ Pop It ของเรา เฮ้เจ๋ง โอ้เย่นี่คือคาถาที่ฉันต้องการ ถึงเวลาลองทำ Pop It แล้ว แป้ง จงลอย ทีนี้เราจะวาด และก็ชนะ วาดหัวใจก่อน แบ่งเป็นช่องๆเหมือนกัน และแน่นอน ต้องมีรูวงกลม และจากนั้นค่อยถมสีทับ สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง ฉันคืออัจฉริยะ และก็มีสีส้มด้วย สดใสมาก สุดท้ายสีแดง ครูต้องชอบแน่ๆ เอาล่ะสาวๆหยุดมือ หมดเวลาแล้วล่ะ ไหนดูสิ สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง ทำยังไงดีอะมันพังหมดเลยนี่ค่ะ ก็เสียใจด้วยนะเวนส์เดย์ล่ะ ไหนดูสิ รอสักครู่ค่ะทุกอย่างจะพร้อมแล้ว นี่ค่ะครู บราโวเวนส์เดย์งานของเธอน่าทึ่งมาก เธอได้รับรางวัลไปยินดีด้วย ขอบคุณค่ะ ดีใจจัง ติงต้องการอะไรอ่ะ ก็ได้ เอาไปเล่นสิ ให้ฉันเล่นด้วยได้ไหม ครั้งหน้าแล้วกัน จำจี้มะเขือเปราะไป ฉันได้เป็นคนแรก ว้าว ฉันชอบของกินที่มีหมากฝรั่ง สุดยอดไปเลย อร่อย ดูนี่สิ นี่มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มาก นี่ เธอมีเค้กของตัวเองนะ สุดยอดทั้งเค้กเป็นช็อกโกแลต เราโชคดีมากๆ เอาล่ะ มาหั่นเค้กกันเถอะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะกินนะ นี่มันอร่อยมากเลย กลิ่นหอมหวาน แล้วก็รสชาติดียิ่งกว่า เป่าลูกโป่งเจ๋งๆได้ด้วย ว้าว ดูสิยืดจังเลย มาแลกกันไหม ไม่เอาอ่ะ งั้นเหรอ มีไอเดียแล้ว เดี๋ยวฉันทำอะไรตลกตลกให้ดู ฮะ เธอมีหมากฝรั่งเต็มหน้าเลยตลกชะมัด ร็อกซี่ พอกันที เอานี่ไปเลย นี่ ดูเหมือนมีคนอยากมีเรื่อง พอกันที นี่มันคือสงครามฮะ โอ้ นี่ ฮะ โอ้ นี่มันไม่ดีเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ มาเป่ายิงฉุบกัน เฮ้ย ฉันได้เริ่ม โอ้ดูนี่สิหมากฝรั่งเต็มถังเลย มาลองกันเถอะ ว้าว มันยืดมาก เจ๋งอะ ฮะ อะไรไปอะไรหรือเปล่า ช่วยฉันด้วยฉันติด โอ้ไม่นะน่าสงสาร ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมาก ยังมีหมากฝรั่งอยู่ดีจัง
Come on!
ถึงตาฉันแล้ว ว้าวฉันได้นูเทลล่ามาถังใหญ่เลย ฉันอยากกินแบบไม่รู้จบ จนกว่ามันจะหมด อร่อยจังเลย นี่มันสุดยอดมาก ฉันว่าไม่ใช้ช้อนแล้ว ดื่มจากถังไปเลยล่ะ ฮะ นี่มันสุดยอดสนุกจัง โอ้โอ้ เพื่อน มากอดกันไหม ฮะ มาดูสิ น้ำพุสุดอลังการ ของฉันก็เหมือนกัน ใช้หลอดกันดีกว่า ว้าว สุดยอดเลย ลูกโป่งก็มีด้วย มาลองของฉันบ้าง อร่อยเป็นบ้า เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้ว ดูนี่สิ เป่าลูกโป่งได้ด้วยล่ะด้วยหลอดแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ตอนนี้ก็ ทำมาเป็น ลูกโป่งรูปหมาน้อย เป็นไงล่ะเธอชอบหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันทำอะไรได้ ฉันสามารถเอาช็อกโกแลตมาวาดได้บนน้ำแข็ง แบบนี้ ฮะ ดูสิ เจ๋งจังเลย แว่นตาแล้วก็หนวด โอ้โห อ๋อ แย่มาก ไม่มีทางได้กินหรอกของฉันเอง อ๋อคนเจ้าเล่ห์ ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ฉันจะกินช็อกโกแลตสักหน่อยฮะ เพื่อนไม่ได้มองด้วย นี่ ร็อกซี่ เธอเป็นคนทำใช่ไหม ไม่ใช่นะ งั้นก็เอาน้ำพุของเธอมาแบ่งให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย อ้าว ไม่นะ หยุด เหนียวเหนอะหนะสกปรกไปหมดแล้ว ฮะ ตลกจัง ว้าว โค้ก ทั้งขวดทำมาจากช็อกโกแลต ต้องอย่างนี้สิ น่ากินจัง อร่อย โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ย มีลูกกวาดซ่อนอยู่ข้างในด้วย โอ้ นี่ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ นี่มันวิเศษจริงๆ อร่อยมาก จะกินให้หมดเลย เพื่อน ว้าว ขอบคุณนะ ได้อยู่แล้ว อร่อยจังขออีกสิ
No.
เธอได้กินไปแล้วไง นี่ ไม่ตลกเลยนะ ช่างเถอะได้เวลาที่ฉันต้องลองหมากฝรั่งแล้ว ว้าว เจ๋งจังเลย อร่อยมาก ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งออกมาแล้ว มัดไว้แบบนี้ ฮะ ฉันจะเป่าลูกโป่งอีกเยอะๆ แล้วก็มัดไว้ที่เก้าอี้ แล้วเราจะจัดปาร์ตี้กัน มันต้องสนุกมากแน่นอน แล้วก็เจ๋งมากๆด้วย สุดยอดไปเลยอะ แน่นอน ว้าว โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นนะฉันคิดว่าฉันกำลังจะลอย ร็อกซี่ช่วยฉันด้วย อะไรอะเธอจะไปไหน ฮะ ช่วยฉันด้วยแม่จ๋า มาดูกันเถอะ วู
Awesome!
ว้าว ฉันขอเป็นคนแรกนะ ฉันมีเหรียญอยู่ด้วยล่ะ มาดูกันเถอะ ฉันอยากได้บาวตี้ ใกล้แล้ว บิงโก ทำได้ เจ๋ง ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ต่อไปฉันอยากได้มิลกี้เวย์ อร่อยจัง ดูสิว่าฉันมีช็อกโกแลตเยอะแค่ไหน ตอนนี้ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ฮะ นี่มันเยี่ยมมาก งั้นก็ถึงตาเธอแล้ว แต่ฉันไม่มีเหรียญเลย จะเอาหมากฝรั่งออกมาได้ยังไงอะ โอ้รู้แล้ว บางทีอาจมีเหรียญอยู่ในกระเป๋านะ เฮ้ย นิโคลมีเหรียญแบ่งให้ฉันบ้างไหม ได้รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีอยู่ โอ้ไม่นะ ไม่มีเลย แล้วถ้าใช้ค้อนใหญ่ๆล่ะ แค่ทุบครั้งเดียวก็ได้กินแล้ว ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดก็เป็นของฉัน ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งสีรุ้งอะ อี เลอะไปหมดเลย ใช่ เห็นด้วย แย่ Oops. โอ้โทษที ว้าว ดูนี่สิเจ้าหมี เดี๋ยวก่อนนะว่าใครจะได้กินเร็วกว่ากัน เริ่มจับเวลา ไปกันเลย อร่อยจัง ฉันเป่าลูกโป่งได้ด้วยนะ นี่มันสนุกมาก เวลาใกล้จะหมดแล้ว แต่มันอร่อยจัง เฮ้อ เคี้ยวจนเหนื่อยแล้วอะ เฮ้อ มันยากมาก ยอมแพ้ซะ ฉันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีทาง
Yahoo!
เย้ ฉันชนะ นี่มันเจ๋งไปเลย
Awesome!
โอ้ ไม่นะ ร็อกซี่ หมากฝรั่งติดนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันออกมาให้ โอ้ไม่นะ เออ เธอเป็นไรไหม ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ฮะนั่นมันตลกมาก